โอ้มันดีกว่า
เป็ดมันเลยวะ
นี่
แบบ อย่ามึนเด้ออย่ามึนเด้อเนี่ย
เอ้ย
ว่าเงินในเรื่องมัวพยานไปแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรา หาจับเป็ดลาบเป็ด เรียบร้อยครับ
นี่เอาเขามาแบบนี้
อ้วนมากินไหมอ้วน
เบิ่งบ่ได้เลยบ่ได้เลยว่า มาไหนมันเที่ยวงานนะไอ้เอ๋ ไอ้เอ๋ก็บอกไวนะ
เมื่อเห็นเขา
หลวงอ่ะ
อาบน้ำก่อน
มัน เอาแก้วให้มันเอาเค้กให้มัน
โอ้หอมยังหน่อยอยู่บนหน่วยเวีย
ก็หน่อยเนาะ
ซื้อมาขาย9 บาทเนาะ
ออกมาแม่ อย่ามึนเด้ออย่ามึนเด้อ พาน้องเขามาเด้อ ใส่หมวกใบใหญ่เพราะว่าผู้น้อยอ่ะ
ของแท้ของแท้แท้ว่า
เรื่องมั่วแล้วบ่เนี่ย ว่าเรื่องในเรื่องมั่วพยานไปแล้ว
มามาครับพี่น้องครับมากินลาบเป็ด น้าไผ่คือเก้าครับเรากินน้าไผ่คือเก้า อันนี้มักลิ้นใหม่ครับ ลิ้นฟ้า ภาษาไทยเอิ้นลิ้นฟ้า กัดไปพี่น้อง หั่นเป็ดเลยครับห้อง อันนี้ลาบเป็ดครับ โคตรนี้ ไงโพดใส่เครื่องเดียวพลาดแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนสดสดสดเออเนี่ยสดเอ
เอาเขียวแล้วครับ เบิดไว้เลยเนี่ยทำเนี่ย
ไม่
แบบนี้ ซ้อมไปถ้าเป็นมือยูทูบเบอร์
แซ่บมาก
ต้องมานี่บัตร
โบนั่นเรื่องคือพอนั่นบอกโบมีสมุนไพรเลย
มัน ปลูกหลายอยู่มัน ขอปลูก
นะครับนะฮะ เราจิตเป็นอภัยเขา
เออผมนวดละกันปีไฟมันหายเลย
เออ
โม่นะ
ต้นว่าไอ้นี่ก็ได้แป้งหางยำ
แป้งแนวไอ้สร้างแหนมแดงมาว่าอยู่ไปมาแหนมแดงมาเอื้อน เอาเห็ดที่เป็นคอแหนวนะเสียแดงมันนะ
เอาคักแล้วกินก็แซ่บ เอากินแซ่บ
ใส่ใบยี่หร่าพันน้ำยำ
อืม
นะครับเด้อแซ่บๆกัน
เริ่มพักเป็นประตูมันนี่เด้อ เนี่ย พักนะพักซุ่มห้องกินนี่ ย่างมันเป็นน้ำเนี่ย ใบบักกูดว่าแซ่น่ะ
หอยหอยนั่นหอยกูด นั่งไว้เยอะ
เป็นไงครับ
คือเก่าครับอย่างย่ำไหนก็เมาคือเก่า
ข้าวลาบเป็ดแซ่บ
ก่อนก่อนนะแซ่บเลย เด็ดดูเด็ดดูก่อนนะเด็ดเด็ด
มันดีกว่า
เป็ดมันเลยวะ
แบบ
อัดแล้วมาใส่ร่างไก่เลยซัก
นิ้วมืออันก็ยังก่อน
ซักเสือมังกรเองกันทุกมีบารมี
แซ่บ
ไงเบงสั้น
อันนี้ยุ่มยัง
ต้มแบบแซ่บเลยแซ่บทุกอย่างเลย
ยังเปลี่ยนอยู่นะเรียนยังเปลี่ยนเราลงไปเทียบเปลี่ยนเลย ใช่ไหม
เอามาครับ
เจ้ากับนายเวียนไปเลย
อำเป็ดอำเป็ด
เอาหิ้งเปลี่ยนเลยร้านบ้านเปลี่ยนโมหิ้งอาจารย์ถ้าอาจารย์ได้ห้ามสักห้ามสักเนี่ยนิ้วมือ
แซ่บ
มันลงกันนะห้องนั่นนะ ว้าวเจอยัง
เนี่ย
ก่อน
เราไม่ละเขาแบบว่า
ต้ม แต่งนะ
จากว่าหลับเลยปะ
ไม่กัน
จากว่า
อย่างแล้วเดี๋ยวเสียบคนก่อน แบบว่า